สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปได้ในรายการ ยิปซีโอ้ สิริกรใช่ไหม
อืม มาครับนะ ในรายการของเราในรอบนี้ ก็กดแชร์ออกไปด้วย
ใครก็ได้นะคะที่เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ค่ะ แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ค่ะ ท่านใดสนใจทักแชทมามีค่าครูดูดวงส่วนตัวนะคะ มีไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ ดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะ ไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพไม่ดูข้างหน้านี้นะคะ ข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไป ถามเรื่องอะไรก็ได้ที่อยากรู้มากที่สุดตอนนี้นะคะ การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ การเดินทาง การศึกษา ครอบคลุมระยะเวลาสามวันเท่านั้นค่ะ เป็นไรอาจารย์ท๊อปไม่พูดไม่จา
กำลังแชร์
โอ้ก็แชร์เหมือนกันโอ้ก็พูดไปด้วย
มันแชร์อยู่ประมาณสองสามเครื่อง อ่ะ มา
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าเก้าแชร์
แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
ให้ครอบคลุมสามวันนะคะ ดูข้างหน้านี้นะคะ ถ้าดูดวงส่วนตัวดูได้ทุกข้อถามได้ทุกเรื่องค่ะ การงานการเงิน เดี๋ยวไม่ใช่สิไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ แต่ดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะ ข้างหน้านี้ไม่ดูตรวจองค์ตรวจเทพไม่ดูไพ่พลังจิตนะคะ อ่ะไพ่พลังจิตอาจารย์ทอม present นิดนึงค่ะ อันนี้เราจำหน่ายด้วย
อืม อาจารย์โอหยิบเลย
อันนี้นะคะไพ่เทพนะคะที่ใช้ในการทำนาย ใครอยากจะซื้อนะคะ เราจำหน่ายด้วยนะคะ สนใจทักมาได้ค่ะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ ไพ่ยิปซีนะคะ ดูดูได้ทุกเรื่องถามได้ทุกข้อ สำหรับการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะ แต่ไม่ดูสัมผัสจิตไม่ดูตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ ข้างหน้านี้นะคะ ดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะ ถ้าอยากจะดูตรวจองค์ตรวจเทพหรือไพ่เทพพลังจิตนะคะ เป็นไรไม่รู้พูดมากๆแล้วมันหิวอ่ะ
ก็เดี๋ยวพัก
อาจารย์ทำไม่ช่วยพูดเลยอ่ะ
กำลังแชร์อาจารย์โอตั้งสามเครื่อง
นี่โอก็ต้องแชร์เหมือนกัน
กำลังแชร์อยู่สามเครื่องแป๊บหนึ่ง
ใครมาบ้างแล้วเนี่ย
ปล่อยไว้ก่อนไม่ถึงสิบคนตอนถึงเก้าสิบเก้าคนแล้วค่อยว่าเดี๋ยวตอบให้แป๊บหนึ่ง
อ่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ทั้งสองคนนะคะ คุณหน่อยนะคะ
อืม
คุณส้มนะคะ คุณปอนะคะ คุณแนทนะคะ อ่า คุณหน่อยนะคะ
มา
ทั้งหมดนี้แชร์หมดแล้วนะคะ ถามมาแล้วค่ะ
เอาเข้ามาถามเลยเลย
สวัสดีค่ะ ส้มค่ะ ยี่สิบเก้า พี่เขาคิดถึงเราไหมคะ
พี่ใครนะครับ
เขาบอกว่าพี่เขาคิดถึงเราไหมคะ
พี่เขา
อืม
อ่ะเดี๋ยวดูให้แล้วกันพี่เขานะไม่รู้พี่เขาไม่ครับ ไพ่ไม่มีคิดถึงเลยครับไพ่ไม่มีอ่อนหวานไม่มีอะไรเลยครับนะ
ไม่โรแมนติกเลย
อืม
ปอ คุณปอนะคะ ต้อมเขารู้สึกชอบเราบ้างไหมคะ ปอ ต้อม
ไม่นะครับ
ต้อมไม่ได้ชอบนะคะ
ไม่ได้ชอบนะครับไพ่ว่างั้นนะครับนะ
คุณแนทแฟนคนกัมพูชาเบื่อเราไหมคะ
เดี๋ยวดูให้นะครับว่าดึกดำดื่อยู่
แฟนคนกัมพูชาเบื่อเราไหม เขาไม่เบื่อค่ะ รู้สึกว่าเขาจะชอบแบบว่า เหมือนเราแบบให้อะไรเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบนะคะ เขารู้สึกเหมือนได้อะไรอยู่เรื่อยอะนะเขาจะชอบแบบนั้นนะคะอืม
สามวันนี้นะอ่ะนะดูสามวันนี้
คุณเนทเอาไปแล้วนะคะแชร์แล้วค่ะชื่อหน่อยวันนี้หน่อยจะถูกหวยฮานอยไหมคะ
มีโอกาสถูกนะ
โถเก้าเหรียญนะคะ
วันนี้มีโอกาส อืม
เออเราก็อยากจะเล่นบ้างนะแต่เราเล่นไม่เป็น ท็อปถามจริงเหอะเราไปมาเป็นหมอดูอย่างนี้แล้วเขาจะให้โชคลาภเราบ้างไหม
มันก็ให้ได้แต่ว่าเราไม่เปิดเองไงเราเปิดก็กลัวเสียดายไงถ้าเรากลัวเสียก็อย่าไปเล่นมัน
คือไอ้เรื่องพวกเนี้ย ถ้าเล่นแล้วขาดสตินี่แบบ ติดหนี้ติดสิน เสียคนได้เหมือนกันนะนะว่าไหม ถ้าเล่นแบบไม่ยั้งอะ เล่นแล้วต้องถามก่อนต้องมาดูดวงก่อนว่าจะได้ไหม ถ้าถ้าจะได้แล้วเขาเล่นอย่างเงี้ยถูกต้องนะคะ แชร์แล้วแป้งสามสิบสามคนคุยชื่อฟลุกคิดยังไงกับเราคะ
เขายังไม่ได้มีอารมณ์อะไรจริงจังกับเราอะครับเอาพูดตรงๆนะ
ขอถามว่าคิดยังไงกับเราคนคุย
คือยังไม่จริงจังอะว่างั้นเถอะ
คือ เขา
ก็ไม่แสดงออกอะไรเลยอะอืม คือไพ่ทื่อมาก
คือพูดแรงคือถ้าพูดแรงเดี๋ยวกลัวจะรับไม่ได้
อืมไพ่มันทื่อไพ่มันทื่อว่างตรง
ไม่พูดดีกว่า ฝนความรักโสด
ดีนะครับโสดครับถ้ามีก็ทะเลาะครับพูดตรงๆไพ่ใบนี้นะพูดตามหน้าไพ่จริงนะครับนะ
เป็นคนโสดที่ไม่ค่อยจะมีความสุขเท่าไหร่นะคะอืม
อืม
ขี้โมโหไหมหรือว่าเจอคนมา ยั่วโมโหบ่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ ถ้าเราโสดแล้วเราไม่สบายใจเราอยากมีคู่มันก็ยังไม่มีในช่วงนี้นะคะ แชร์แล้วค่ะกิ๊กจุฑามาศยี่สิบแปดปีโชคลาภการเงินจะมาเดือนไหนคะเราดูสามวันบอกตั้งแต่ต้นรายการแล้วนะคะ ดูสามวันดูไหมคะ
อ่ะเราดูให้สามวันนี้แล้วกันนะ
โชคลาภการเงินมีไหม
มาสามวันนี้นะครับ
มีค่ะสามวันนี้มีโชคลาภการเงินนะคะ ขอบคุณค่ะตรงมากเขาไม่แสดงออกอะไรเลยค่ะ ไม่หวานไม่อะไรเลยทื่อเลยแบบ
ทื่อไงไพ่มันทื่อ
ซื่อบื้อ เอาตรงๆแบบว่าไม่แบบว่า จะแบบทำให้ผู้หญิงเขาชอบยังทำไม่ได้เลยแบบว่าทำให้ผู้หญิงเขาแน่ใจว่าเนี่ยเรารักเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย ทำไม่ได้นะคะ คือ ในใจเขาไม่มีใครรู้ว่าเขาชอบใครเลยอืม
อืมเอาพูดตรงๆนะคนประเภทนี้ชอบไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยผมว่างั้นนะเพราะถ้ามันทื่อเกินไปอ่ะ
อาจารย์อาจารย์มีอาจารย์มีคนแบบนั้นอยู่ใกล้สุใกล้ตัวด้วยล่ะ
อืม
แต่มันก็แต่เขาก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปนะเพราะว่าบทจะใจดีก็มีนะ
อืม
คนเราอาจจะไม่ได้เป็นบุคลิกแบบนั้นตลอดไปเสมอไปก็ได้นะ อืม ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
้ ว
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าสิบเก้าแชร์ อ่ะ นะ ค่อยๆทยอยเข้ามานะครับนะ นี่ครับน้ำมะนาวแพงนะครับตอนนี้ให้กิน
ให้กินอะไร
แนะนำให้กินมะ
มะขามเปียกโซดาหนูหมูมะม่วง
จะกินแค่นั้น
อะไรหมูมะม่วง
จะนี่กับหมูไง มะม่วง
อะไรวะ
คือให้ใช้มะม่วงใช้อะไรแทนที่มันใช้อะไรที่มันแพงใช้อะไรที่มันเปลี่ยนจากมะนาวโซดาทั้งหมดเออ
เมนูอะไรอ่ะ อ๋อมะนาวมะนาวมะขามเปียกโซดาหมูมะม่วง
นี่ไงแนะนำไงให้กินของพวกนี้แทน
มันกินได้เหรอ
ไม่รู้
มะขามเปียกเอายัดโซดากันยัดแก้วโซดาเนี่ยนะ
ไม่ใช่
ใส่น้ำแข็งมาพร้อมเหรอ
อาจารย์โอชอบนะ
ไม่ไม่รู้ชอบได้ไงยังไม่เคยกินอ่ะ อืมจานท็อปอ่ะแสดงว่าจานท็อปชอบอะไรใช่ อ่าไม่มีใครถามแล้วเหรอคะ กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย
มาแล้วคนถาม
เก้าสิบเก้า แชร์ดัช ยี่สิบสอง จะได้งาน และเงินเดือนที่คาดหวัง ไหมคะ
ดูแค่สามวันนี้นะครับนะ
ได
มีมีโอ้กาสครับนะ
ภายในสามวันนี้นะคะ ได้ค่ะ ดีมากเลยโชคดีมากเลยนะคะ
มาครับกดแชร์ออกไปแซ่
กดไลค์กดแชร์ออกไป
มาเอานะขอบคุณเข้ามา
อ่ะ ขอบคุณค่ะ
กด
บางทีบางทีพี่โอเห็นเขาเล่นถูกกันเยอะแยะโอก็อยากเล่นบ้างนะแต่โอกลัวเล่นแล้วโอแบบ
ใจมันต้องถึงมันต้องยอมเสีย
โอ้โอ้กลัวเล่นแล้วโอ้แบบว่าพอได้ก้อนหนึ่งนะ แล้วเสร็จแล้วพอมันไม่ได้อีกนะคราวนี้จะสู้จนแบบว่าอยากจะให้ได้ครั้งต่อไปให้มากๆเลยอะ จนแบบเสียเงินเป็นเยอะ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 อย่างนั้นนะแบบเราก็กลัวไงแล้วเราจะควบคุมการเล่นของตัวเองไม่ได้
อืม
แต่แต่รู้มาอย่างหนึ่งอะว่า ถ้าก่อนจะไปเสี่ยงโชคอะถ้าเปิดไพ่ยิปซีก่อนอะว่ามันจะถูกกินหรือมันจะได้อะอันนี้ได้นะ
อ่ะ มีคนถามมาแล้วดู
แชร์แล้วค่ะกำลังจะย้ายที่ทำงานใหม่ จะมีโอกาสได้เงินมากกว่าที่ทำอยู่ที่เดิมไหมคะอาจารย์
ดูเอาดูที่ใหม่นะไม่อะ
ดูได้เงินดีๆขึ้นมาไหมโอ้ไม่ละค่ะ
ไม่อะ
รู้สึกจะเครียดนะคะ
อ่ะมา
มิวสิบแปดสิบ เอ่อ สิบสามมีนาหกห้าจะสมหวังได้สิ่งที่อยากได้จากคนในบ้านไหมคะ ชื่อมิวสิบแปดนะคะ วันที่สิบสามมีนา
ไอ ไอคำว่าสมสมหวังเนี่ยคือ
สมหวังได้สิ่งที่อยากได้จากคนในบ้านไหม
เราไม่รู้ว่าเอมันมันคืออะไรก็เลยไม่ตอบดีกว่านะ
อ๋อ
เออ
ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
คือคุณไปจ้องอะไรของใครเขาไว้แล้วคุณไปเอาเนี่ยเราก็บอกไม่ได้นะอันเนี้ยพูดจริง นะ
คือไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเออนะแล้วคุณถามแบบเนี้ยถามแบบมีเล่ห์ในก็ไม่รู้จะไปตอบอะไรเพื่ออะไรนะ
เออเกิดบอกว่าอยากจะได้สิ่งที่อยากได้ อยากจะไปขโมยเงินแม่อะไรอย่างนี้หรือเปล่า เราก็
เออ
เอ๊ะ อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าคุณอยากได้อะไร หรือว่าอาจารย์ทอมคิดว่าไง อยากได้อะไร
ไม่รู้เลยอ่ะดูคนต่อไปนี่มีใครมามาอะไรไหม ตอบได้คือตอบตอบไม่ได้มีเลขในก็ไม่ตอบ
อันนี้เราไม่ได้ว่าคุณว่าเป็นอย่างนั้นนะ แต่เผื่อๆคือคือคิดเอาไว้ก่อนว่า ถ้ามันเป็นทางที่ดีมันก็ดี แต่ถ้ามันเป็นทางที่เสียเนี่ยเราก็ไม่อยากจะแบบ
มันเออปะข้ามไปเลย
ใช่ไหม ก๊อตยี่สิบห้าจะได้งานที่อยากได้ไหมครับ ดูสามวันนี้นะคะ คุณก๊อตจะได้งานที่อยากได้ไหม
ไม่แน่นอนเลยครับ
อันนี้เป็นไพ่เปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะถามว่าจะได้งานที่อยากได้ไหม
อืม
ไพ่บอกว่าเปลี่ยนแปลงโยกย้ายค่ะ หรือไม่แน่นอนนะคะ
มันไม่แน่นอนเนี่ย
แชร์แล้วค่ะเตยการเรียนเทอมนี้จะผ่านไปได้ด้วยดีไหมคะ ดูสามวันค่ะ
คุณต้องศึกษาให้มากอ่านให้มากนะ
อ่านให้มากกว่านี้นะคะ อันนี้ยังบอกว่า
อืม
ไม่เข้าใจอีกเยอะเลยค่ะนะ
อืม
ต้องต้องต้องขยันนะคะ แอนตอนนี้พี่ต้อง plus club เขาคิดถึงหนูไหม เขารู้สึกยังไงกับหนู
เอาไงอะหนู
เขาเขาไม่ได้บอกหนูเลยนะ เขาบอกหนู
หนู เขาคิดถึงหน
ไม่เขาเขาบอกว่าตอนนี้พี่ต้อง
ู
plus club เขาคิดถึงหนูไหมเขารู้สึกยังไงกับหนู
หนู
คุณแอนนะคุณแอนถามมา
เอาดูดิว่ามันเป็นยังไงมันดีหรือไม่ดีเขาไม่ได้คิดถึงเราอะ <laughs> นะพูดจริงเอารู้สึกโมโหเราเนี่ย
เขาเขาเขาคิดไม่ดีกับเรานะคะ
เอาพูดตรงๆแค่นี้นะ
คิดแบบว่าคิดแบบหงุดหงิด
พูดตามหน้าไพ่ไปแล้ว
ทะเลาะอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นน่ะ
นะพูดตามหน้าไพ่ไปแล้ว
พูดจาไม่ดีไม่ซื่อตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มิวสอบเสาร์อาทิตย์นี้คะแนนจะออกมาเป็นที่น่าพอใจไหม
ถือว่าดีมีเมตตามหานิยมโดยท่านอาจารย์โอ
ดี ดีค่ะระดับคิง ถือไม้ถือไม้เท้าเลยนะไม้เท้าเรื่องเรียนเรื่องงานนะคะ
ท่านอาจารย์โอก็มาแล้ว เข้าใจไหม อาจารย์โอมาแล้วเนี่ยฮะ ตอบ ถามกันน่ะ บอกให้แชร์ออกไปคนละ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ ใครจะดูดวงกับอาจารย์โอก็มาติดต่อได้ที่ท่านอาจารย์โอ
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ ยืนยันว่าทั้งหมดนี้คือเราทำนะคะ
อืม
บางคนไปฟังใน YouTube แล้วบอกว่าอาจารย์ถ้าได้ทั้งหมดนี้ครอบจักรวาลแล้วเนาะเขาก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไม่เคยอยู่วงการนี้ไม่เขาเขาเขาไม่รู้ว่า
คือโลก โลกโลกแคบก็อย่างนั้นแหละครับนะโลกแคบ
เขาทำกันได้จริงๆนะคะ
โลกแคบเต่าหดก็อย่างนั้นแหละครับนะเต่าแวบแม่แวบนะคือรู้เต่าแวบนะแล้วก็ย้ายกระดองหนี อันนั้นก็เรียกโลกแคบนะครับนะโลกกว้างก็มันก็ได้ หมดแล้วครับนะแต่ถ้าโลกแคบมันก็แวบนะเข้าออกอะแวบนะหายไปเลยนะอ่ะไปนะเดี๋ยวดูเวลาก่อนโดยมีอาจารย์โอนะ
เราแล้วคนนี้ถามยังตอบยัง
หมิว
เมลอ่ะสอบเสาร์อาทิตย์นี้คะแนนออกมาเป็นที่น่าพอใจอ๋อได้
พอตอบไปแล้ว
คิงถือในทาง
ท่านอาจารย์โอ
ดีค่ะ
ผู้ที่มาเป็นประธานกันไปแล้ว
อ่ะสวัสดีนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวพักก่อนใช่ไหมจันทอม
ทำไปเลยก็ได้
อ่าอ่า
คลายง่วงแล้วนะ
อืม
เร็วเซ่